ทุกคนเคยสงสัยไหมว่า คนสำเร็จทำไมถึงไม่ท้อ แม้เจออุปสรรค ความลับนั้นไม่ใช่พรสวรรค์ แต่คือความอดทน วันนี้ผมจะพาคุณเจาะลึก ความลับของความอดทนแบบคนสำเร็จ สิ่งนี้จะช่วยให้คุณข้ามอุปสรรค และพุ่งไปสู่เป้าหมายได้เร็วขึ้น เตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้ เปลี่ยนชีวิตคุณได้จริง หนึ่ง รู้จักเป้าหมายที่ใหญ่กว่าความทุกข์ ลองจินตนาการดูว่า ชีวิตของคุณเหมือนการปีนเขาสูงชัน ทุกก้าวที่คุณก้าวไปข้างหน้า มักเต็มไปด้วยความเหนื่อย ความเจ็บปวด และความท้อ แต่สิ่งที่จะทำให้คุณไม่ล้มลง ไม่หยุดเดิน ไม่ยอมแพ้ ก็คือการมีเป้าหมายที่ใหญ่กว่าความทุกข์ เป้าหมายนั้นเหมือนเป็นแสงสว่างที่อยู่ไกลๆ แต่ชัดเจนอยู่ในใจของคุณ ทำให้คุณมองเห็นเส้นทาง แม้ว่ารอบข้างจะมืดมิดและยากเย็นเพียงใด การมีเป้าหมายที่ใหญ่กว่าความทุกข์ ทำให้ทุกความลำบากมีความหมาย ทุกความเจ็บปวดกลายเป็นก้าวเล็กๆ ที่พาคุณเข้าใกล้มันมากขึ้น เมื่อคุณรู้จักเป้าหมายที่ใหญ่กว่าความทุกข์ ความอดทนของคุณจะถูกหล่อหลอมอย่างเงียบๆ คุณจะเริ่มเข้าใจว่าความลำบากทุกอย่าง ไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้คุณพ่ายแพ้ แต่เป็นการฝึกฝนจิตใจ เป็นการขัดเกลาความเข้มแข็งภายใน มันเหมือนกับนักธนูที่ต้องดึงคันธนูจนสุด เพื่อให้ลูกธนูพุ่งไปไกล ความเจ็บปวด ความท้อ ความไม่แน่นอน ล้วนเป็นแรงต้านที่ทำให้คุณมีพลังมากขึ้น ในการก้าวไปข้างหน้า คนสำเร็จหลายคน ไม่ได้เกิดมาพร้อมพรสวรรค์หรือโชคชะตาที่ดี แต่พวกเขามีเป้าหมายที่ใหญ่กว่าความทุกข์ของตัวเอง พวกเขารู้ว่าเส้นทางชีวิตเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่พวกเขาไม่ยอมให้ความเจ็บปวดเป็นข้อจำกัด พวกเขาอดทนเพราะรู้ว่า ความทุกข์เป็นเพียงบททดสอบหนึ่งที่ต้องผ่านไป เพื่อให้ได้สิ่งที่มีคุณค่าจริงๆ เป้าหมายที่ใหญ่กว่าความทุกข์ทำให้คุณมองเห็นอนาคตที่คุณปรารถนา เห็นชีวิตที่คุณอยากสร้าง และในทุกครั้งที่คุณเหนื่อยจนแทบทนไม่ไหว ความฝันนั้นก็จะเป็นแรงดึงดูดให้คุณไม่หยุด ความอดทนแบบคนสำเร็จ ไม่ใช่แค่การทนต่อความเจ็บปวด แต่มันคือการทนต่อความไม่แน่นอน ทนต่อความล้มเหลว ทนต่อความคาดหวังของคนอื่น และยอมรับว่าทุกอุปสรรคเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการเดินทาง เป้าหมายที่ใหญ่กว่าความทุกข์ทำให้คุณมีกำลังใจที่จะลุกขึ้นใหม่ทุกครั้งที่ล้ม มันทำให้คุณเข้าใจว่า ความสำเร็จไม่ใช่สิ่งที่จะมาเพียงแค่ต้องการ แต่ต้องมีความอดทนที่ลึกซึ้ง เป็นความอดทนที่ไม่หวั่นไหวต่อความเจ็บปวด เพราะคุณมีภาพของชีวิตที่คุณอยากเห็นอยู่ในใจ และเมื่อคุณยืนอยู่บนจุดที่คุณเคยฝันถึง มองย้อนกลับไปยังวันที่เหนื่อยที่สุด วันที่อยากยอมแพ้ที่สุด คุณจะเข้าใจว่าทุกความทุกข์ ทุกหยดน้ำตา ทุกความล้มเหลว ล้วนเป็นก้าวสำคัญที่พาคุณมาถึงตรงนี้ เป้าหมายที่ใหญ่กว่าความทุกข์ ไม่ได้เพียงสอนให้คุณอดทน แต่สอนให้คุณรู้คุณค่าของทุกความพยายาม และทำให้คุณกลายเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อชีวิต ไม่ว่าเส้นทางจะยากลำบากแค่ไหน ทุกครั้งที่ความทุกข์เข้ามา จงจำไว้ว่าเป้าหมายที่ใหญ่กว่าความทุกข์กำลังรอคุณอยู่ข้างหน้า มันคือแสงสว่างที่ชี้ทาง เป็นแรงผลักดันที่ไม่เคยหมด และเมื่อคุณก้าวผ่านความทุกข์นั้นไป คุณจะพบว่าความอดทนของคุณ กลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ชีวิตเคยมอบให้ คุณจะยืนอยู่เหนือความทุกข์ด้วยความมั่นใจ และใช้ชีวิตด้วยความกล้า และความสุขที่แท้จริง สอง อดทนแบบมีวิธีการ คือการเข้าใจว่า ไม่ใช่ทุกความลำบากจะต้องเผชิญแบบสุ่มสี่สุ่มห้า แต่เราสามารถวางแผน จัดการ และใช้ความอดทนอย่างมีประสิทธิภาพ เปรียบเสมือนการปีนภูเขาที่สูงชัน คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งขึ้นไปทันที แต่ต้องรู้จักใช้แรงอย่างเป็นขั้นเป็นตอน เลือกเส้นทางที่เหมาะสม พักให้ร่างกายฟื้นฟู และค่อยๆก้าวไปทีละขั้น การอดทนแบบมีวิธีการทำให้คุณไม่เสียพลังไปกับความเหนื่อยเปล่า คนสำเร็จไม่ได้ทนทุกอย่างโดยปราศจากทิศทาง พวกเขารู้ว่าการอดทนอย่างมีระบบ จะสร้างผลลัพธ์ที่ยั่งยืน ความอดทนที่มีวิธีการ คือการแยกแยะระหว่างสิ่งที่ควบคุมได้ และสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ มุ่งไปที่สิ่งที่คุณสามารถทำได้ และปรับปรุงสิ่งนั้น การเผชิญกับความล้มเหลว หรือความยากลำบาก ไม่ใช่เรื่องที่จะทำให้คุณท้อ แต่เป็นโอกาสให้คุณวิเคราะห์ วางแผน และก้าวไปอย่างชาญฉลาด เมื่อคุณอดทนแบบมีวิธีการ คุณจะรู้ว่าการก้าวช้าแต่มั่นคง มีค่ามากกว่าการเร่งรีบแล้วพังทลายลงกลางทาง ความอดทนแบบนี้ทำให้คุณไม่เพียงแค่รอให้เวลาผ่านไป แต่คุณใช้เวลาอย่างชาญฉลาด เรียนรู้ ปรับตัว และพัฒนาตัวเองทุกวัน คนที่อดทนแบบนี้ เข้าใจว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดจากความอดทนเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการใช้ความอดทนร่วมกับการคิด วิเคราะห์ และลงมือทำอย่างมีระบบ การอดทนแบบมีวิธีการ ยังสอนให้คุณรู้จักจัดการอารมณ์ และพลังงานของตัวเอง คุณไม่ปล่อยให้ความท้อแท้ ความโกรธ หรือความวิตกกังวลมาควบคุมชีวิต แต่คุณเรียนรู้ที่จะจัดลำดับความสำคัญ จัดการแรงกดดัน และใช้พลังของคุณ ไปในสิ่งที่สร้างผลลัพธ์จริงๆ การอดทนแบบมีวิธีการทำให้คุณมีความยืดหยุ่นต่อความลำบาก สามารถปรับตัวต่อสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด และยืนหยัดต่อเป้าหมายโดยไม่เสียทิศทาง ในทุกความสำเร็จที่คุณเห็น คนที่อยู่เบื้องหลัง ไม่ได้อดทนแบบสุ่มสี่สุ่มห้า แต่พวกเขามีวิธี มีแผน และมีวินัยในการใช้ความอดทนเป็นเครื่องมือ พวกเขารู้ว่าความอดทนที่มีคุณภาพ จะสะสมเป็นพลังมหาศาลในระยะยาว และเมื่อถึงเวลาที่โอกาสมาถึง พลังที่สะสมมานี้ จะผลักดันให้พวกเขาพุ่งไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและเร็ว การอดทนแบบมีวิธีการ ไม่ได้หมายความว่าชีวิตจะไม่มีความเจ็บปวดหรืออุปสรรค แต่หมายความว่าคุณพร้อม มีแผน และมีทักษะที่จะก้าวผ่านมันไปอย่างมั่นใจ ทุกความเหน็ดเหนื่อย ทุกความท้าทาย เป็นเพียงบทเรียนที่สอนให้คุณอดทนอย่างชาญฉลาด เมื่อคุณฝึกตัวเองจนเชี่ยวชาญ คุณจะกลายเป็นคนที่สามารถเผชิญ กับความยากลำบากใดๆ ด้วยความสงบและมั่นคง ใช้ความอดทนของตัวเอง สร้างความสำเร็จอย่างยั่งยืน และเปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นแรงผลักดัน ที่ทรงพลังที่สุดในชีวิต สาม ใช้ความล้มเหลวเป็นเชื้อไฟ ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบของชีวิต แต่เป็นเชื้อไฟที่สามารถจุดประกาย ให้คุณลุกขึ้นอย่างทรงพลัง คนส่วนใหญ่เห็นความล้มเหลวแล้วถอยหนี หรือปล่อยให้มันบดบังความฝัน แต่คนสำเร็จกลับเลือกใช้มันเป็นแรงผลักดัน ทุกครั้งที่พลาด ทุกครั้งที่ล้ม ทุกครั้งที่ผิดพลาด พวกเขาเก็บบทเรียน วิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้น และเปลี่ยนความเจ็บปวดนั้นเป็นพลังในการก้าวต่อไป ความล้มเหลวกลายเป็นเชื้อไฟ ที่ทำให้หัวใจพวกเขาแกร่งขึ้นและไม่ยอมแพ้ เมื่อคุณเริ่มมองความล้มเหลวด้วยมุมนี้ ความอดทนจะเกิดขึ้นอย่างธรรมชาติ คุณจะไม่กลัวการเผชิญกับอุปสรรคอีกต่อไป เพราะทุกความล้มเหลวคือการฝึกฝน การสะสมประสบการณ์ และการสอนให้คุณรู้จักตนเองมากขึ้น ความอดทนแบบคนสำเร็จไม่ได้เกิดจากการรอให้ปัญหาหมดไป แต่เกิดจากการเผชิญหน้ากับมัน ใช้ความผิดพลาดเป็นแรงขับเคลื่อน และเดินหน้าต่อไปแม้จะเจ็บปวด ความล้มเหลวเป็นครูที่โหดแต่ซื่อตรง มันสอนให้คุณอดทนอย่างมีคุณค่า และรู้คุณค่าของความพยายาม ทุกครั้งที่คุณล้ม คุณมีโอกาสที่จะลุกขึ้นใหม่ ด้วยความเข้มแข็งมากกว่าเดิม เมื่อคุณใช้ความล้มเหลวเป็นเชื้อไฟ คุณจะพบว่าตัวเองสามารถเผชิญ กับความท้าทายที่ยากขึ้นได้โดยไม่หวั่นไหว คุณไม่เพียงแค่ทนต่อความเจ็บปวด แต่เปลี่ยนมันให้เป็นแรงผลักดัน ที่จะพาคุณไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่า คนที่อดทนแบบใช้ความล้มเหลวเป็นเชื้อไฟ เข้าใจว่าความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆ ทุกก้าวทุกการพยายามอาจเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่ความล้มเหลวคือสิ่งที่จะช่วยให้คุณเรียนรู้เร็วขึ้น เติบโตเร็วขึ้น และสร้างความมั่นใจว่า ไม่มีอะไรสามารถหยุดคุณได้ พลังจากความล้มเหลวทำให้คุณก้าวต่อไปแม้ในวันที่เหนื่อยที่สุด แม้ในวันที่แทบอยากยอมแพ้ และเมื่อเวลาผ่านไป เมื่อคุณมองย้อนกลับไปยังวันที่ล้มเหลวที่สุด วันที่ผิดพลาดที่สุด คุณจะเห็นว่าทุกความเจ็บปวด ทุกความพ่ายแพ้ เป็นเชื้อไฟที่หล่อเลี้ยงความอดทน และความเข้มแข็งของคุณ เป็นแรงผลักดัน ที่ทำให้คุณกลายเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อชีวิต ไม่กลัวอุปสรรค และพร้อมเผชิญกับทุกความท้าทายด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง และจิตใจที่เต็มไปด้วยไฟแรง ทุกครั้งที่ชีวิตทำให้คุณล้ม จงจำไว้ว่าความล้มเหลวไม่ได้ทำลายคุณ แต่เป็นเชื้อไฟที่ทำให้คุณเติบโต เป็นแรงดันที่ทำให้คุณเดินต่อ และเป็นพลังที่ทำให้คุณอดทนแบบคนสำเร็จ จงใช้ไฟนี้จุดตัวเองให้ลุกขึ้นอีกครั้ง และเดินไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ ว่าความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม สี่ แบ่งเป้าหมายเป็นขั้นเล็กๆ คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้คุณอดทนได้ อย่างมีพลังและชาญฉลาด เป้าหมายใหญ่ที่อยู่ไกลๆ มักทำให้เรารู้สึกท้อแท้ มองไม่เห็นความคืบหน้า และบางครั้งอยากยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม แต่เมื่อคุณแบ่งมันออกเป็นขั้นเล็กๆ ทุกความสำเร็จย่อยจะกลายเป็นแรงผลักดันให้เดินต่อไป การทำทีละขั้นเหมือนการก้าวขึ้นบันไดทีละขั้น แม้ว่าช้าแต่มั่นคง คุณจะรู้สึกถึงความก้าวหน้าในทุกๆวัน และไม่สูญเสียแรงใจ คนสำเร็จหลายคน ใช้วิธีนี้เป็นเครื่องมือในการสร้างความอดทน พวกเขาเข้าใจว่าการพยายามทำทุกอย่างในครั้งเดียว จะทำให้เหนื่อยล้าและท้อใจ แต่การโฟกัสที่ขั้นเล็กๆ ทำให้สามารถจัดการกับความท้าทายได้อย่างเป็นระบบ และทุกครั้งที่คุณทำสำเร็จขั้นหนึ่ง คุณจะได้รับกำลังใจและความมั่นใจว่าคุณสามารถไปต่อได้ สิ่งนี้ช่วยหล่อหลอมความอดทนให้กลายเป็นพลังที่ต่อเนื่อง การแบ่งเป้าหมาย ไม่ใช่แค่เรื่องของการจัดการเวลา แต่เป็นเรื่องของการสร้างจิตวิญญาณของความอดทน ทุกก้าวเล็กๆ คือการฝึกฝนตัวเองให้เผชิญกับความยากลำบากโดยไม่ท้อ ทุกครั้งที่คุณเอาชนะขั้นเล็กๆได้ คุณกำลังสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจและจิตใจ ทำให้คุณพร้อมสำหรับอุปสรรคที่ใหญ่ขึ้น ความอดทนแบบนี้ ไม่ใช่การอดทนแบบสุ่มสี่สุ่มห้า แต่เป็นการอดทนอย่างมีทิศทางและมีเหตุผล เมื่อคุณแบ่งเป้าหมายเป็นขั้นเล็กๆ คุณจะเรียนรู้ที่จะชื่นชมความสำเร็จในทุกขั้น การมองเห็นความคืบหน้าเล็กๆ ทำให้คุณมีแรงจูงใจและพลังที่จะเดินต่อไป แม้ว่าจะเจออุปสรรค คุณจะไม่รู้สึกสิ้นหวัง เพราะคุณรู้ว่าทุกขั้นที่ทำสำเร็จนั้น คือก้าวที่พาคุณเข้าใกล้ความฝันอย่างแท้จริง การอดทนของคุณ จึงไม่ใช่เรื่องของการทนทุกข์ แต่เป็นเรื่องของการก้าวไปอย่างมั่นคงทีละก้าว คนที่สามารถอดทนแบบคนสำเร็จ เข้าใจว่าความสำเร็จใหญ่ เกิดจากการสะสมชัยชนะเล็กๆทุกวัน การแบ่งเป้าหมายเป็นขั้นเล็กๆ ช่วยให้คุณไม่หลงทาง และไม่ท้อแท้ต่อความยากลำบาก คุณจะเห็นว่าชีวิตเต็มไปด้วยความก้าวหน้า แม้ในวันที่เหนื่อยที่สุด คุณก็ยังสามารถก้าวไปต่อได้ด้วยความมั่นใจ และแรงผลักดันจากความสำเร็จเล็กๆ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่าเป้าหมายใหญ่ไกลเกินเอื้อม จงจำไว้ว่าแต่ละก้าวเล็กๆ คือพลังที่จะทำให้คุณอดทนต่อความยากลำบาก แต่ละขั้นเล็กๆ คือสะพานที่พาคุณไปสู่ความฝัน การแบ่งเป้าหมายเป็นขั้นเล็กๆ ทำให้ความอดทนของคุณกลายเป็นพลังที่ต่อเนื่อง มั่นคง และสามารถพาคุณไปถึงความสำเร็จอย่างยั่งยืน ห้า สร้างระบบสนับสนุนตัวเอง คือการสร้างสภาพแวดล้อมที่ทำให้คุณก้าวไปข้างหน้า ได้อย่างต่อเนื่องและมั่นคง ไม่ใช่เพียงการพึ่งพาคนอื่น แต่เป็นการออกแบบชีวิตให้ตัวคุณเองมีแรงผลักดันในทุกวัน ระบบนี้อาจเป็นสิ่งเล็กๆ รอบตัวคุณ เช่นกิจวัตรประจำวันที่ช่วยให้คุณโฟกัส หนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจ การบันทึกเป้าหมาย หรือแม้แต่คำพูดที่คุณเตือนตัวเองทุกเช้า แต่ทั้งหมดรวมกัน จะกลายเป็นเครื่องมือที่คอยดันคุณให้ก้าวต่อ แม้ในวันที่เหนื่อยที่สุด คนที่อดทนแบบคนสำเร็จ ไม่ได้ปล่อยให้ทุกอย่างเกิดขึ้นแบบสุ่ม พวกเขาสร้างระบบที่ทำให้ความพยายามของตัวเองเกิดผลสูงสุด พวกเขารู้ว่าการพึ่งพาแรงใจเพียงอย่างเดียวมักไม่พอ แต่เมื่อคุณสร้างระบบที่คอยสนับสนุนตัวเอง คุณจะสามารถเผชิญกับความท้าทายโดยไม่เสียแรงเปล่า ทุกการตัดสินใจ ทุกการกระทำจะถูกสนับสนุนด้วยโครงสร้างที่คุณสร้างไว้ล่วงหน้า ทำให้คุณเดินหน้าได้แม้ในวันที่รู้สึกท้อ การสร้างระบบสนับสนุนตัวเอง ไม่ใช่เพียงเรื่องของวินัย แต่เป็นเรื่องของการจัดการกับชีวิตทั้งหมด ตั้งแต่สภาพแวดล้อมที่คุณอยู่ คนที่คุณล้อมรอบตัวคุณ กิจกรรมที่คุณเลือกทำ ไปจนถึงวิธีคิดของคุณ ทุกสิ่งล้วนมีบทบาทในการสนับสนุนความสำเร็จของคุณ เมื่อระบบนี้แข็งแรง ความอดทนของคุณจะกลายเป็นเรื่องง่ายขึ้น คุณไม่ต้องทนทุกคนเดียว แต่ชีวิตจะคอยดันคุณให้เดินต่อไป เมื่อคุณมีระบบสนับสนุนตัวเอง คุณจะรู้สึกถึงความต่อเนื่องและแรงผลักดันที่ไม่สิ้นสุด แม้ว่าคุณจะล้ม หรือเจออุปสรรค ระบบนี้จะช่วยให้คุณลุกขึ้นใหม่ได้อย่างรวดเร็ว คุณจะมีเครื่องมือและกลไกที่ทำให้คุณรักษาความมุ่งมั่น ไม่หลงทาง และไม่สูญเสียพลังใจ ไปกับความท้อแท้ ทุกวันคุณจะได้ยินเสียงสนับสนุนจากสิ่งที่คุณสร้างไว้ ทำให้คุณอดทนและก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง คนที่สร้างระบบสนับสนุนตัวเองสำเร็จ เข้าใจว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดจากแรงใจเพียงชั่วขณะ แต่เกิดจากความสม่ำเสมอ และโครงสร้างที่ทำให้ความพยายามทุกครั้งมีความหมาย ระบบนี้ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้เดินอยู่บนเส้นทางที่ลำพัง ทุกสิ่งรอบตัวช่วยเติมเต็มพลังของคุณ และทุกการกระทำของคุณมีโอกาสสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ขึ้น ทุกครั้งที่คุณเหนื่อยท้อ หรืออยากยอมแพ้ จงจำไว้ว่าเราสามารถสร้างระบบที่คอยสนับสนุนตัวเองได้ ระบบนี้จะทำให้คุณอดทนต่อความยากลำบาก ใช้ความพยายามอย่างมีประสิทธิภาพ และก้าวไปสู่เป้าหมายอย่างมั่นคง ระบบสนับสนุนตัวเอง ไม่ใช่แค่เครื่องมือ แต่เป็นพลังที่ทำให้คุณยืนหยัดเหนือความท้อแท้ และสร้างชีวิตที่คุณปรารถนาอย่างแท้จริง หก ความอดทนต้องมีวินัย ความอดทนที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่การรอคอย หรือทนต่อความยากลำบาก แต่เป็นความอดทนที่มาควบคู่กับวินัย วินัยคือรากฐานของความอดทน มันทำให้คุณไม่หลงทาง ไม่ปล่อยให้ความเหนื่อย หรือความท้อแท้มาหยุดคุณ การมีวินัยหมายถึงการกำหนดขอบเขตให้ชีวิตตัวเอง มีตารางเวลา มีเป้าหมายที่ชัดเจน และทำสิ่งที่ควรทำอย่างสม่ำเสมอ แม้ในวันที่ใจไม่อยากก้าวไปข้างหน้า คนที่อดทนแบบคนสำเร็จ เข้าใจว่า ความพยายามเพียงครั้งสองครั้งไม่สร้างผลลัพธ์ แต่ความอดทนที่มีวินัยสร้างความแข็งแรงภายใน ทุกวันคือการฝึกฝน ทุกการกระทำซ้ำๆคือการสะสมพลัง วินัยทำให้คุณสามารถทำสิ่งที่ยาก แม้ไม่มีแรงจูงใจ ทำสิ่งที่ต้องทำแม้เหนื่อยล้า และรักษาเส้นทางที่คุณเลือกไว้ให้มั่นคง การอดทนโดยไม่มีวินัย มักทำให้คุณสับสนหรือยอมแพ้ แต่เมื่อวินัยเข้ามาเป็นเครื่องมือ ความอดทนจะกลายเป็นพลังที่ไม่สามารถหยุดยั้งได้ การมีวินัยยังหมายถึงการจัดการกับอารมณ์ และความต้องการของตัวเอง คุณเรียนรู้ที่จะไม่ปล่อยให้ความอยากง่ายๆ ความสะดวกสบาย หรือความหงุดหงิดมาควบคุมการตัดสินใจ การอดทนแบบมีวินัยทำให้คุณเลือกทำสิ่งที่สำคัญ แม้จะยาก แม้จะเจ็บปวด และแม้จะต้องเสียสละ มันสอนให้คุณเข้าใจว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดจากความรู้สึกเพียงชั่วคราว แต่เกิดจากการลงมือทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ คนที่มีความอดทนและวินัย จะรู้สึกถึงความมั่นคงและความเชื่อมั่นในตัวเอง ความอดทนจะไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญ แต่เป็นเรื่องของการสร้างระบบชีวิต ที่ทำให้คุณสามารถก้าวผ่านความยากลำบากได้ทุกครั้ง วินัยคือเข็มทิศที่ชี้ทางให้คุณอยู่ในเส้นทาง แม้ว่าจะเจอพายุหรือความท้อใจ คุณยังสามารถก้าวต่อไปด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง และเมื่อเวลาผ่านไป เมื่อคุณมองย้อนกลับไป คุณจะเห็นว่าทุกครั้งที่คุณอดทนผ่านวันที่ยากที่สุด ทุกครั้งที่คุณทำสิ่งที่ควรทำแม้ไม่อยากทำ ทุกครั้งที่คุณสู้และไม่ยอมแพ้ ความอดทนที่มีวินัยนั้น คือสิ่งที่สร้างคุณให้เป็นคนที่มั่นคง แข็งแรง และพร้อมเผชิญกับทุกความท้าทายในชีวิต วินัยทำให้ความอดทนของคุณ ไม่ใช่เรื่องชั่วคราว แต่เป็นพลังยาวนานที่พาคุณไปสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริง ทุกครั้งที่คุณเหนื่อยท้อ หรืออยากยอมแพ้ จงจำไว้ว่า ความอดทนจะยั่งยืนได้ก็ต่อเมื่อมีวินัยเป็นเครื่องมือ จงสร้างวินัยในชีวิตตัวเอง ทำสิ่งที่ต้องทำทุกวัน แม้ว่าจะลำบาก แม้ว่าจะยาก และคุณจะพบว่าความอดทนของคุณ จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ความอดทนไม่ใช่แค่การรอ แต่คือการลงมือทำต่อเนื่อง คนสำเร็จล้มหลายครั้ง แต่ไม่เคยยอมแพ้ต่อความยาก ถ้าคุณเรียนรู้ที่จะอดทนแบบมีเป้าหมายและวิธีการ ไม่มีอะไรสามารถหยุดคุณจากความสำเร็จได้ เริ่มวันนี้อดทนวันนี้แล้ววันหนึ่ง ความสำเร็จจะยืนรอคุณอยู่ สุดท้ายนี้ ถ้าชอบฟังคลิปแนวนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่อง Mindset ที่เริ่มจากศูนย์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ